เมื่อกี้นี่เริ่มก็เข้าไปแล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับก็เริ่มเล่นใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ เชื่อว่าหรือว่าจะเปลี่ยนสีตัว นี่ก็นะครับตายตัวหัววันเลยนะครับ เขาก็เลยกินมาปั๊บไปกินปั๊บเลยนะครับนี่เป็นว่าโชคดีนะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับแล้วแต่จังหวะจะได้กินดีไม่ดีนะครับเนี่ยครับ ต้องเร็วนะครับเร็วนะครับเร็วนะครับเนี่ย นะครับโอเคครับ เก็บ item นะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะดูที่ว่า แต่ภารกิจของเราสำเร็จไปแล้วนะครับเหลือแค่เราก็หนักตัวเท่านั้น แต่คะแนนเยอะๆนะครับ แล้วก็ซิกแซกซิกแซกหน่อยนะครับเพื่อจะให้มันตัวอื่นมาโดนตัวเรานะครับ แล้วมันก็จะตายนะครับ เพราะว่า นี่นะครับมันก็จะตายนะครับ ผมดูแล้วไอ้ตัวนี้คงจะไม่รอดแล้วมันตัวตายสักหน่อยแล้วนะครับ ผมดูแล้วนะครับมัน น่าจะไม่รอดนะครับ ปึ๊บปึ๊บแต่เราจะโดนตัวมันก่อนนะครับอย่าให้เราโดนตัวมันก่อนนะ มันเร็วมากโอ้โหมันเร็วจริงๆเร็วมันเร็วจริงๆเลยครับ นะครับ ซิกแซกซิกแซกไปนั่นแหละครับ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับเราต้องไม่ต้องใจร้อนนะครับ ได้ตังค์ไปแล้วครับไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ตัวเราก็ยังยาวสูสียังไม่ได้นะครับ เราก็เริ่มไปเรื่อยๆเก็บ item ก่อนนะครับก่อนอื่นเก็บ item เพื่อให้ นะครับมันต้องพลาดไม่เราก็มันนี่แหละครับพลาดชนกันเองนะครับ เราก็จะตายนะครับถ้าเราชนมันถ้าเราไม่ชนมันเราก็ไม่ตายแค่นั้นแหละ แล้วก็นั่นครับตายแล้วครับ แล้วก็กินนะครับโอ้โหไอ้ที่มามันจะมา เสียใจด้วยครับมาไม่ทันนะครับผม คุณมาไม่ทันผมนะครับผมไปก่อนแล้วครับ ผมก็จะกินนะครับ ผม จะขยับขึ้นมาได้หรือเปล่าครับรอลุ้นนะครับน้องๆนะครับ ใช่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับน้องๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับคนน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ หรือใครที่เล่นที่น่ารักทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนคนนี้กับคนน่ารักคนหล่อๆทั้งนั้นเลย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครกดนี่หล่อมากเลยนะครับใครเป็นคนกดไลค์เป็นคนหล่อมากเลยคนหน้าตาดีมีสไตล์เลยนะครับ ใครไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้หล่อๆรวยๆแล้วกันนะครับขอให้มีเงินทองใช้เยอะๆแล้วกัน เพราะว่านะครับ ในการกดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้ผมทำคลิปต่อไปมีกำลังใจในการทำนะครับ โอเคนะครับ การได้กดไลค์แชร์นะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับว่ายังก็คะแนนตอนนี้ก็คะแนนขึ้นมาที่ 60,000 กว่านะครับ มาเลยครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ ครับ มาแล้วครับโอ้ กระเถิบขึ้นมาหรือเปล่ากระเถิบขึ้นหรือยังตอนนี้ก็ดูอันดับที่หลังท้ายอยู่นะครับ หลังท้ายก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ มาดูนะครับมันจะมีสักตัวที่มาชนเราตายนะครับ นี่ครับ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 เอาให้มันตายไปเลยครับ นะครับ ปึ๊บครับปึ๊บตายแล้วครับ